อัลเฟรโด กาบาเยโร ปฏิเสธอาการบาดเจ็บของเอสตราด้า ในการขึ้นชกในวันที่ สาม กันยายนนี้ แม้จะมีข่าวลือออกมา ว่าเอสตราด้าบาดเจ็บ อัลเฟรโด กาบาเยโร เทรนเนอร์ของเอสตราด้าก็ได้ปฏิเสธอาการบาดเจ็บของฮวน ฟรานซิสโก เอสตราด้า ซึ่งเขายืนยันว่าเอสตราด้าอยู่ในสภาพที่ดีเยี่ยม และพร้อมที่จะขึ้นชกในวันที่ สาม กันยายน โดยที่เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า พวกเขาเพิ่งยืนยันกับผมว่าการชกในวันที่ สาม กันยายนนี้ต้องเกิดขึ้น มันเป็นวันที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ผมก็ไม่รู้ว่ามีข่าวลือเกิดขึ้นได้ยังไง ว่าไม่มีการชกในวันที่ สาม กันยายนนี้ กาบาเยโรกล่าวปฏิเสธข่าวลือนี้ ในการให้สัมภาษณ์กับ izquierdazo และหลังจากนั้นก็มีรายงานข่าวจากเว็บไซต์ boxrec ระบุว่า ไฟการชกของโจนาธาน โรดริเกซ กับทางฮวน ฟรานซิสโก เอสตราดา ยังคงดำเนินต่อไป ไม่ได้มีการยุติลงเนื่องจากอาการบาดเจ็บของเอสตราดา ซึ่งในตอนนี้นั้นเอสตราดาก็กำลังซ้อมได้ดี เขาไม่รู้เลยว่าข่าวลือเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไง สำหรับคู่ชกของเอสตราดานั้นยังไม่นิ่ง อาจจะเป็นทางโจนาธานโรดริเกซหรือทางอาร์จี้คอร์เตสที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ โดยทางคาบาเยโรเทรนเนอร์ของเอสตราดาก็ยืนยันว่าพวกเขาพร้อมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเจอใคร แต่เรื่องหาคู่ชกนั้นเป็นหน้าที่ของโปรโมเตอร์ ว่าเขาจะอนุมัติใครขึ้นมาชก กาบาเยโรเทรนเนอร์ของเอสตราดากล่าวนั่นเอง